ไปเดี๋ยว แต่ดีนะผมพี่ว่านะเออผมว่านะ นะโรงแรมไหนที่มีห้อง เออเอาสุนัขมาด้วยเปล่าครับเออขอแนะนำห้องนี้เลยนะครับ เนี่ยนอนได้สามสี่คนสุนัขนอนได้ด้วยอะไรประมาณเนี้ย ติดเป็นห้องส่วนตัว ไปเข้าบ้านเถอะลูกไป ไปพอละไป ไปเข้าบ้าน อุ้ยเต่า เอ่อแจ้งฮะ เราต้องบอกเขาก่อนว่าปุ๊บเขาบอกอ๋อโรงแรมนี้ไม่อนุญาต ให้เอาสุนัขเข้าห้องนะครับไม่มีนะคะอะไรประมาณเนี้ยแล้วบางที เป็นเอ่อโรงแรมที่น้อยมากเงี้ยเราไปอำเภออย่างเงี้ยจะมีไม่กี่โรงแรม เขาก็ไม่ค่อยอนุญาตมันก็จะบางทีเสียงเห่าเสียงอะไรเนี่ยไปรบกวน ห้องคนอื่นเขา เขาก็ ไม่อนุญาต เนี่ยดูดิผม ผมมาอยู่ประมาณห้าวันนะ เนี่ยผมหว่านข้าวไว้เต็มเลยเนี่ยเนี่ยเมื่อหว่านเมื่อกี้ก่อนออกไป นกไม่นกนก เหมือนกับว่าเขา ไม่คือห้าวันก็ไม่ได้ทานอ่ะตามพื้นเนี่ย เนี่ยผมหว่านข้าวไว้เนี่ย เออผมคิดว่าเดี๋ยวก็หว่านแล้วว่าห้าวันเนี่ยผมไม่อยู่เนี่ยก็ พอวันหนึ่งไม่ได้กินวันสองไม่ได้กินวันสามไม่ได้กิน เขาก็คงไปแล้วล่ะเดี๋ยวก็คงกลับมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ <coughs> เนี่ยหวานเต็มไปหมดเลย พอเขาก็ห้ามไม่ให้หวานนะที่บ้าน นี่ดูยี่สิบสองนั่งอยู่นี่ แต่เขาเจอกันนะเจอกันก็ไม่มีอะไรกัน อะไรลูก มองอะไร สำรวจบ้าน สักหนึ่งรอบ ก็บางวันก็จะมีกระรอก นะกระรอกมาเราก็ จะวางกล้วยที่แบบสุกๆงอมๆวางไว้ให้เขา ได้ถามที่ผลไม้วางไว้ ต้นชมพู ไปไปกินน้ำดีกว่าลูกไปเหนื่อยแล้วหนู ไปยี่สิบสองนั่งอยู่หน้าบ้านลูกไป แต่ไม่เคยมีอะไร โอเค เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวน้องเข้าบ้านก่อนนะเดี๋ยวคืนนี้ คืนนี้น้องๆกับผมอยู่ละเราจะไลฟ์สดอีกทีคืนนี้นะ ขอบคุณมากเลยนะครับ เมื่อกี้ออกมาก็ก็ก็ผ่านตรงนั้นน่ะก็ผ่านตรงนั้นเหมือนกัน ให้เขาเห็นสองสองแล้วก็เดินถ่ายเดินเฉียดสองสองไว้ เขาก็ไม่มีอะไรนะ อืม ไปทางเข้าบ้านปันเอาน้องไปทานน้ำก่อน ไปลุกไป โอเคนะครับเดี๋ยวคืนนี้ นะคืนนี้นะเดี๋ยวดู น้องไลฟ์สดเดี๋ยวคืนนี้ ใครที่อยากจะ รอตอรอนะฮะคืนนี้เดี๋ยวผมจะจับให้นะ คืนนี้คืนนี้คืนนี้นะครับ โอเค นะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านนะครับ รอนะครับขอบคุณขอบคุณครับไหนดูหน้าหน่อยดิลูก แฮ่รูปหล่อหันนี่เร็ว นี่อยากดูหนูนี่ อืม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  แห่ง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  โอเคครับเราเจอกันนะ สวัสดีครับ วัดห้วยมงคลมาเยี่ยมขึ้นคอได้เลยหลวงปู่ทวด นะ ได้ครับ ห้าร้อย
นี่ไง
อ๋อ
ที่ว่าเมื่อเมื่อเมื่อวานน่ะไปไปเป็นตัวแทนสวดอ่ะ
อ๋อ อ๋อไปไปไป
อาตมาเป็นลูกกรรมนี่แหละแต่ว่าไปเป็นตัวแทนสวดให้ประมาณสิบสิบกว่ารูปยี่สิบรูปมา
อืม อืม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 ครับครับอืม
สวดออกกับพานให้
อ๋อ แล้ว พี่จำวัดอยู่ที่ไหนครับจำวัดอยู่วัด
ชาติได้ยัง
อาตมาจำอยู่ที่พักสงฆ์บ้านบือลาบทอง
ได้ยัง หลวงปู่ทวด
อ๋อที่เป็นเป็นที่พักสงฆ์นะสำนักสงฆ์นะ
แต่ว่า
วัดห้วยมงคล
สังกัดที่ว่าบ้านเลขที่ วัดที่ว่ามีเลขที่นะ
ครับ
อ่าวัดศรีมงคล
วัดศรีมงคล ครับวัดศรีมงคล
สามมนต์ให้ไปทาง
นะครับนี่ครับ
ทำบุญกับท่านด้วย
ทำบุญนะครับร่วมบุญร่วมบุญนะครับ
อะไรอ่ะคุณก็รู้ดีเปิดทั่วไปทั่ว อ๋อบอก
ครับเนี่ยเจอ แม่แล้วคือตำรวจเขาก็เขาก็ต้องมาตรวจอะปกตินะครับเพราะว่ามีภิกษุณีมาด้วยแต่พอท้าได้สอบถามได้อะไรแล้วก็เป็นโยมแม่นะครับโยมแม่บวชเป็นพระเหมือนกันบวชเป็นภิกษุณีนะครับก็ ไปทำนะ
ขับไม่เป็นไง
ต่อ
พาลูกชายขับ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่ ค่าเดินทางค่าเดินทางนะครับนะครับถวายค่าเดินทางนะครับ
เนอะ
นั่งรับพรกันแล้ว
รับพรหน่อย
ภวะสัพพิติโยวิวัจจันติสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตตาราโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลังชายะสุขีพลังลาภลังสุขังพลังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจะโภคังวุติเจสวัสตวัสจะอายุจีวะติติสัพพะอายุพยาภาอาภาลาภาอายุดีพระ
อืม ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้นั่นเขาอะไรอ่ะ
ภา
เขาให้พรเหมือนเป็นนายเป็นนาย เขาไม่เขาให้พรอยู่เป็นนายเป็นนายอะไร
ยาย
ยายยายเป็นหนักยายเป็นเอาหนักครับ
ระวังรถยาย
บ้านไกลครับไปครับ
ระวังนะระวังรถ
รถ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 
ระวังรถระวังรถ
ไป ไป โอเคครับทำบุญเรียบร้อยนะครับระหว่างทางก็ทำบุญ นะ เอาไปบิดเขาจริงๆ
เดี๋ยวเขากระเด็น
เฮ้ย ยังไม่ไอ้แป๊บบอกบิดบิดปั๊บเลย นี่ อ่าโอเคนะครับ ลูกชายลูกชายกินข้าวเดี๋ยวให้ลูกชายกินข้าวหน่อยระหว่างทางนะนี่ลูกชายกินข้าว ลูกชายกินข้าวแม่กินดีเหลือกินดีเหลือเกิน
ไม่กินด้วย
ไม่กินนะ ไม่อึนะครับว้าวุ่นนะครับยายว้าวุ่นเลยไม่อึ
ไม่อือด้วยจ้ะ
วิ่งเหรอยังไม่จบไปแป๊ะเอาวิ่งเหรอ อ้าวเชิญขึ้นรถครับ ไอ้หนู หมาหาแล้วไอ้หนู ไอ้ชิดไอ้ชิดนะไอ้หนูนี่นี่มาของพ่อ ไอ้หนูของพ่อไอ้หนูของพ่อไอ้ ไอ้ตูดของพ่อนี่ตูดของพ่อครับมาแล้วนู่นพ่อมาแล้ว ไหนนู่นพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วพ่อพ่อมาแล้ว รอพ่อครับปึ๊บปึ๊บมา
รถหนึ่งสองสาม
ขอให้บอก
หนึ่งสองสาม
หมดแรงจะเดินนะครับ เออรอพ่อรอพ่อไปถือไว้ก่อนดิเดี๋ยวค่อยส่ง
อะไร
ออกมาก่อนดิเดี๋ยวค่อยส่งถ่ายถูกถ่ายเป็นนายแป๊บนึงออกมาก่อนถอยมาก่อนเออ
ส่ง ส่ง อ๋อ
รอพ่อเขารอพ่อเขา
ให้เดี๋ยวเอานี่วางแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยถือเดี๋ยวค่อยวางดิเดี๋ยวส่งให้เขา
กลับกรุงเทพแล้วค่ะ
รอพ่อรอพ่อ
อะไรอ่ะ
รอพ่อ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
รอพ่อรอพ่อว้า เนี่ยตลอดทางครับเป็นอย่างนี้ตลอดทาง ผมไม่ค่อยถ่ายเป็นอย่างนี้ตลอดทางครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะครับสวัสดีครับ